สวัสดีค่ะ วันนี้มาดูวิธีการตอนกิ่งไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งเบอร์เก้ากันนะคะ เป็นการตอนตุ้มอีกหนึ่งวันนะคะ ของวันนี้นะคะ เพราะว่าหลังจากเมื่อสองสามวันที่แล้วนะคะ ฝนตกอากาศมันชื้นนะคะ รากอากาศก็เริ่มออกเยอะเนี่ยค่ะ ดูนะคะ ออกยาวๆอย่างนี้เลยค่ะ แล้วก็มีสีขาวๆแบบนี้ค่ะ สามารถตอนตุ้มได้เลย หุ้มๆได้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ การทำนี่คือง่ายๆนะคะ ไม่ยุ่งยากผู้หญิงก็ทำได้นะคะ ไม่ไม่จำเป็นต้องใช้แรงงานผู้ชายนะคะ นี่ค่ะ ง่ายๆ สะดวก วิธีการขยายพันธุ์ของไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งเบอร์เก้านะคะ ไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งเบอร์เก้าจะตอนกิ่งปักชำแล้วก็ขยายพันธุ์โดยการขุดเหง้า คือมีเบอร์เก้าและเบอร์จัมโบ้นะคะที่ขยายพันธุ์เหมือนกันนะคะ ส่วนเบอร์สองและเบอร์สามนะคะ จะเป็นการขุดเหง้าเท่านั้นนะคะ ขยายพันธุ์นี่นะคะ เราก็ตัดกิ่งข้างๆออกนะคะ แบบมันจะได้ไม่เกะกะนะคะ เวลาที่เราจะหุ้มนะคะไม่ยุ่งยากเลยนะคะ ผู้หญิงก็ทำได้นะคะ ง่ายๆอยู่สวนนะคะ อยู่กับร่มนะคะ ค่อยๆทำไปวันละนิดเนี่ยค่ะ ขยายพันธุ์ง่ายๆทำด้วยตัวเองนะคะ แต่ก่อนนี้พอเราปลูกได้สักประมาณหนึ่งปีเนี่ยค่ะ มันก็จะเริ่มตอนได้แล้วนะคะสำหรับเบอร์เก้าถ้าว่าได้อากาศชื้นๆนะคะ เขาจะออกรากอากาศดีมากนี่ค่ะ ใช้เวลาสั้นๆเองนะคะ วิธีการขยายพันธุ์ไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลยนะคะ ง่ายๆค่ะต้นหนึ่งนี้สามารถแบบขยายพันธุ์ได้เยอะมากเลยนะคะ หลายตุ้มมากเลยนะคะ หลายกิ่งมาก เยอะอันนี้กิ่งนี้ที่หุ้มไปแล้วนะคะ อันนี้ก็เริ่มออกรากแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้ตัดลงนะคะ รอ รอให้รากมันออกเยอะๆนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้ต้นนี้ตอนไปก่อน แต่ว่าอันนี้เริ่มเพิ่งออก ก็ทำไปเรื่อยๆค่ะ วนไปกิ่งฝั่งนี้ก็จะมีออกนะคะ นี่ค่ะ ออกราก นี่ค่ะ ใช้ขุยมะพร้าวนะคะ พี่เมย์ด้านล่าง